สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวภูไทชาวสวนค่ะ วันนี้สาวภูไทกับพ่อบ้านก็ปล่อยวัวขึ้นสวนนะคะทุกคนแล้วก็จะไปตัดหวายด้วยนะคะ พอดีว่ามีคนสั่งหวายมาเนาะเราก็จะมีลูกสมุนนะคะ ทั้งสี่ของเราไปด้วย ไปเลี้ยงวัวช่วยค่ะ วันนี้มีออเดอร์หวายมาประมาณ 400 บาทค่ะ ก็จะปล่อยวัวขึ้นสวนด้วยนะคะ แล้วก็จะตัดหวายไปด้วยค่ะ เลี้ยงวัวด้วยแล้วก็หารายได้เสริมไปด้วยนะคะ ช่วงนี้หวายที่สวนของสาวภูไทสวยมากค่ะทุกคน อวบอ้วนนะคะ ฝนตกนะคะ แต่ว่าหญ้าก็จะเขียวหน่อยนะคะสำหรับช่วงนี้ไปฮอดใส่แล้วเด้สงสัยจะไปต้นมะม่วงแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ อยู่แถวๆนี้ค่ะ นี่สาวภูไทก็ปล่อยวัวเล็มหญ้าเลยค่ะหญ้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นหญ้าต่ำเป็นหญ้าเครือค่ะหญ้าตามธรรมชาติเลยนะคะโอ้แดดร้อนมากค่ะทุกคนนี่วันนี้แบบท้องฟ้าแจ่มใสปลอดโปร่งค่ะ แดดแรงมากสาวภูไทกับพ่อบ้านเพิ่งปลูกยางเสร็จไปชุดแรกนะคะนี่ค่ะ หวายก็มีแต่หน่อสวยๆนะคะ ตัดยากค่ะทุกคน <laughs> ตัดยากกินยากนะคะนี่มันก็หลายวันแล้วไม่ได้พาขึ้นมาแล้วเขาก็มาหาต้นมะม่วงค่ะทุกคนสำหรับวัวที่ชอบกินมะม่วงนะคะเราก็ระวังติดคอนี่นะคะทุกคนบางตัวก็เขาอาจจะแบบขย้อนเม็ดออกมาเป็นนะคะบางตัวก็ขย้อนออกมาไม่เป็นนะทุกคนติดคอเนี่ยก็โอ้ยยุ่งเลยค่ะ เรื่องใหญ่เลย บริเวณนี้ก็จะเป็นป่าหวายป่ากล้วยนะคะแล้วก็มีพวกต้นมะม่วงมะขามค่ะ เป็นจุดเป็นจุดนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าหวายทั้งนั้นแหละค่ะทุกคนแถวนี้เนาะก็พอมีหญ้าบ้างนะคะ ให้วัวพอได้เล็มค่ะแน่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 พูดยังไม่ทันขาดคำ <laughs> มันจะไม่ได้เป็นวัวแม่พันธุ์มันจะได้เป็นวัวเนื้อกดพอกินมะม่วงนี่แหละขายเอาให้มันเป็นเด้อขายเอามีเป็นยังไม่ทันได้เป็นสาวทำได้ ไปแล้วค่ะ ตัวนู้นไปแล้ว หากินหญ้าหาเล็มหญ้าแล้วค่ะ ตอนนี้ในคอกสาวภูไทก็เหลือ3ตัวนี้นะคะทุกคน ที่คิดว่าน่าจะโอเคที่สุดแล้วเนาะ2ตัวแม่แดงก็กำลังตั้งท้องอยู่นะคะ สาวภูไทก็ผสม ชาโลเล่ไปเนาะ แล้วก็เพิ่งซื้อตัวนี้เข้ามาใหม่นะคะ อันนี้ก็น่าจะเลี้ยงว่าเป็นแม่พันธุ์หรือเปล่านะคะ ถ้าไม่มี ปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนาะ ก็น่าจะได้เป็นแม่พันธุ์ต่อไปค่ะ <laughs> ก็เลี้ยงกันอย่างนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ สำหรับคอกของสาวภูไทเนาะ เราไม่ได้เน้นเป็นพวกหัวอาหารหรืออะไรนะคะ เราเน้นเป็นปล่อยเนาะ ปล่อยให้เขาหา ให้เขาเล็มกินนะคะ เป็นเครื่องตัดหญ้าให้เราไปอีกแบบนะคะ แล้วก็ เวลาเขาขึ้นมาหากินหญ้านะคะ เขาก็จะถ่ายเนาะ มันก็จะเป็นปุ๋ยนะคะ ให้พวก พืชผักต้นไม้ของเราอีก ทางหนึ่งเนาะ แบบที่เราไม่ต้องมาใส่ปุ๋ยนะคะ ก็ลดการรกของสวนได้ดีอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นหญ้าที่เขากินเนาะ ตรงไหนที่แบบเขากินนะคะ มันก็จะ เกลี้ยงไปบ้างนะคะ ก็เลี้ยงวัวไปด้วยนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดสวนเราไปด้วย ให้ปุ๋ยในสวนเราไปด้วยนะคะ ทุกคน หลายวันแล้วไม่ได้ปล่อยออกเดินนะคะ วันนี้ก็ปล่อยออกเดินอีกครั้งค่ะ อย่ากางเด้อ อย่ากางมะม่วงเด้อ เดือนนี้ก็เดือน มิถุนาแล้วนะคะ วันที่ 20 นี่ก็จะครบ 6 เดือนแล้วนะคะ สำหรับวัวทั้ง2ตัวของสาวภูไทนะคะ ก็จะท้อง 6 เดือนแล้วค่ะทุกคน อันนี้เป็นแม่เก่านะคะ เคยมีลูกมาแล้ว2ตัวเนาะ แต่ว่าตัวแดงตัวนู้นนะคะ เป็นแม่ใหม่นะคะ ยังไม่เคยผ่านการมีลูกมาก่อน เป็นแม่สาวนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเห็นชัดมากว่าเขาอวบอ้วนขึ้นนะคะ แต่ตัวนั้นก็ ยังไม่มีความเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะคะ สาวภูไทก็ไม่รู้เหมือนกันดูไม่เป็นนะทุกคน แต่เขาบอกว่าเขาก็ให้นับจากวันผสมเอา <laughs> แต่ว่าก็เริ่มมีความ แตกต่างตรงนมค่ะทุกคนค่ะ เริ่มมีนมเนาะ สำหรับแต่ละตัวค่ะ เราต้องดูนะคะสำหรับวัวที่กินมะม่วง กลัวมันติดคอค่ะทุกคนเป็นอันตรายมากค่ะ เราอาจจะเสียวัวทั้งตัวได้เพราะมะม่วงเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ราคาวัวก็ยังทรงๆค่ะนะคะ ทุกคนหลายพื้นที่เนาะสาวผู้ไทก็ดูจากคลิปจากทางออนไลน์นะคะ สังเกต ราคาวัวก็ยังทรงๆนะคะไม่ขึ้นไม่ลงสักเท่าไหร่นะคะ จะว่าขึ้นก็ยังไม่ถึงกับขยับขึ้นนะคะยังไม่ขึ้นมากเนาะจะว่าลงก็ อาจจะ มีตัวที่มันผอมๆนะคะที่มันแบบถูกมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าก็หลายคนก็ขายเทไปแล้วค่ะก็มีนะคะ ไปแล้วออกจากตรงนี้ได้แล้วนะคะแล้วก็จะย้ายออกจากต้นมะม่วงได้นะคะก็คือจะต้องเฝ้าเวลาเขากินมะม่วงค่ะทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปดูพ่อบ้านตัดหวายกันค่ะทุกคน อุปกรณ์ในการตัดหวายของเราก็ Amazing มากนะ <laughs> เราไม่ได้ใช้เป็น เหล็กคีบที่เอาไว้ใช้ตัดหวายค่ะแต่ว่าเราจะใช้เป็น เสียมกับไม้นะทุกคนไปเดี๋ยวสาวไทยพาไปดูพ่อบ้านตัดค่ะ ลูกสมุนเธอ ได้จากหน่อแล้วพอ นี่ตัดไปแล้ว2หน่อนะทุกคน ใบยาวมากค่ะต้น ยาว <laughs> ไปสับให้ดูหน่อยวิธีตัด สาวผู้ไทยกับพ่อบ้านไม่ได้ใช้เป็นเหล็กที่เหมือนค่ะที่เขาตัดนะทุกคนอุปกรณ์ก็จะมีไหนเอามาดูซิอุปกรณ์ นี่ <laughs> อุปกรณ์คือเสียมกับไม้นะคะทุกคนไปเดี๋ยวให้พ่อบ้านตัดให้ดูค่ะ ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาตัดกันยังไงแต่ว่าสาวผู้ไทยกับพ่อบ้านตัดกันอย่างนี้นะทุกคน เราก็จะเล็งหานะคะ หน่อที่เราต้องการเนาะ แล้วเราก็จะเอาเสียมนะคะ ใส่ในโคนต้นของเขาเลย แล้วก็ตอกค่ะทุกคนนี่ เราก็จะได้เป็นหวายออกมานะคะหน่อหนึ่งแล้วเรียบร้อย พ่อบ้านทำมันง่ายค่ะแต่ว่าถ้าสาวผู้ไทยทำผ่านไปสัก30นาทีก็น่าจะได้อยู่ประมาณ10หน่อนะทุกคน <laughs> แต่พ่อบ้านทำอ่ะคือแป๊บเดียวนะแต่สาวผู้ไทยทำอ่ะมันไม่คล่องแบบนี้นะคะ เราเป็นผู้หญิงด้วยมั้งแรงเราไม่เยอะนะคะทุกคนแล้วสาวผู้ไทยก็กลัวหนามด้วยแหละแต่พ่อบ้านแกชำนาญนะ มันก็เลยได้ไวนะคะถ้าให้สาวผู้ไทยตัดหวายคนเดียว400ก็ น่าจะได้ขายประมาณมะรืนเลยแหละค่ะทุกคน วันนี้คงไม่ขายนะเพราะว่าเราไม่ชำนาญเนาะนี่ ก็จะได้หน่ออวบสวยๆเลยนะคะ ที่สวนของเรานะคะเราไม่ได้ใส่ สารเคมีนะคะก็จะคือจะเป็นปุ๋ยพวกปุ๋ยขี้วัวนะคะแล้วก็เป็นปุ๋ยเขาเรียกว่าอะไรอะ ปุ๋ยอินทรีย์นะคะทุกคนกระสอบละประมาณ400กว่าบาทนี่มั้งเอามาใส่นะคะทุกคนค่ะแล้วก็เป็นนี่แหละค่ะ พวกขี้วัวขี้ไก่ขี้หมูอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันก็น่าจะจืดหมดแล้วนะคะทุกคนฝนล้างไปหมดแล้วนะคะ ไม่ใช่มันกินต้นมะขามสาวผู้ไทยหมดแล้วเนี่ย ที่สวนก็ขายหน่อละ5 บาทนะคะสำหรับพื้นที่แถวๆนี้เนาะ ขายกันในหมู่บ้านนะคะทุกคนก็มีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆนะคะสั่งกัน โทรมาสั่งหรือว่าทักFacebook ทักไลน์มาสั่งกันนะคะ สำหรับ หวายของเราเนาะ ขายได้ทั้งปีนะคะเป็นพืชที่แบบปลูกง่ายแล้วก็ทนแรงมากค่ะทุกคน สามารถปลูกได้ในพื้นที่ที่ดินเป็นหินนะคะหินเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ารากมันไม่ได้หยั่งลงลึกมากค่ะแต่ว่าทนมากค่ะทุกคนทนแล้ง ทนทุกอย่างค่ะทุกคนค่ะ ไฟไหม้นะคะ <laughs> ก็ยังไม่ตุยนะทุกคนถ้าสมมติว่าเราอยากมันแก่มากๆแล้วเนาะแล้วเราไม่ได้ตัดนะคะเราก็ตัดทิ้งไปเลยแล้วก็เอาไฟนะคะมาเผาค่ะเขาก็จะแทงหน่อออกมาใหม่สวยกว่าเดิมอีกนะทุกคน กอนี้สวยมาก อันนี้ก็งามพอนี่ หน่อนี่ เอออันเดียวๆนี่ เนี่ยมันละเป็น คือ เอ๊ะโอ้ย เดินเฉยๆก็ยังต่ำหนามทุกคน โอ้ย เดี๋ยวให้พ่อบ้านตัดให้ดูอีกหน่อหนึ่งนะคะ สาวผู้ไทยก็จะไปช่วยพ่อบ้านตัดแล้วค่ะทุกคน ไม่งั้นมันจะไม่ได้ส่งเขานะคะ ใครที่มีพื้นที่ก็อยากจะปลูกหวายก็สาวผู้ไทยก็แนะนำนะทุกคน รายได้ดีนะคะลงทุนน้อยมากค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ปลูกครั้งเดียวก็แบบอยู่ได้นานเลยนะคะ คุ้มค่ะคุ้มค่านี่หน่อสวยมากค่ะทุกคน อุ้ยเดี๋ยวมันถือค่อยเดี๋ยวพอ นี่ค่ะหน่อสวยมากๆเลย พ่อบ้านชำนาญมากค่ะแต่ถ้าเป็นสาวผู้ไทยก็ผ่านไป30 นาทีก็ซ่อมไม่เสร็จนั่น นี่สวยมากค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สาวผู้ไทยก็มาถ่ายบรรยากาศในสวนให้ดูอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับท่านใดที่ผ่านเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวผู้ไทยชาวสวนให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปช่วยพ่อบ้านตัดหวายก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวไม่มีหวายส่งลูกค้าจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ